ดัดแหนบดีแม็กไฮแลนเดอร์ตัวเก่า
สามนิ้วสอดใช่ไหมครับพี่ สามนิ้วสอดจากประมาณสองนิ้วครับ
กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะ วันนี้มาส่งงาน Isuzu D-Max Highlander ตัวเก่าตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นหน้า torsion bar เนาะ แหนบจะอยู่ด้านล่างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคันนี้ถ้าจะโหลดเพิ่มไม่ใช่ปัญหาเลยจ้าทำการใส่กล่องโหลด แล้วก็ถ้าจะโหลดเกิน สาม นิ้วก็จะเป็นการดัดแหนบสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าใส่กล่องโหลดมาแล้ว แล้วก็ต้องการจะโหลดลงเพิ่ม เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการดัดแหนบโหลดเพิ่มค่ะ ลูกค้าต้องการให้เหลือ สาม นิ้วสอดช่างแบงค์จ้าก็ได้เลยจ้าช่างวัดระยะแล้วดูแล้วมันได้โอเค ตกลงก็จัดให้เลยค่ะ เหมือนเดิมจากขึ้นแม่แรงถอดล้อหูแหนบด้านหน้าหูแหนบด้านหลังเนาะแล้วก็นี่เลยจ้าถอดแหนบลงมายกเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทำการ เอาแผ่นรับน้ำหนักออกค่ะ แล้วก็ค่อยเอาขึ้นไปกดดัดนะอ่ะเอามาวางให้มันเรียบร้อยแล้วระหว่างนี้ค่ะแหนบไม่เท่ากันค่ะ เราก็เลยไปเรียกลูกค้ามาเนาะช่างก็ได้ทำการอธิบายให้ลูกค้าฟังเลยว่าแหนบมันห่างกันเยอะมากก็เลย บอกว่าทางร้านเนี่ยถ้าดัดแหนบอ่ะจะดัดเท่ากันจะไม่มีดัดเผื่อดัดเกินอย่างที่ลูกค้าเคยดัดมาเนาะแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนเบื้องต้นค่ะ เพื่อความสบายใจของช่างแล้วก็ของลูกค้าด้วยนะคะ เราก็เลยจะต้องทำการอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจก่อนที่จะทำการทำงานต่อไปจ้าโอเคค่ะ คุยกันเรียบร้อยแล้วเอาแผ่นรับน้ำหนักออกจ้าทั้งสองตับเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วทำการวัดระยะอีกรอบนึงแล้วก็เอาขึ้นไปทำการกดดัดเลยจ้านี่จ้าช่างก็กำลังทำการกดดัดตับที่หนึ่งอยู่จ้าเนี่ยที่ร้านจะต้องเท่ากันทั้งสองตับค่ะไม่มีดัดเผื่อดัดเกินแน่นอนจ้ะร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะขนาดของใหม่ออกจากศูนย์ป้ายแดงมาแหนบยังเท่ากันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดัดเท่ากันค่ะ ส่วนไปที่รถมันไม่เท่ากันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วจ้าอ้าวตับที่หนึ่งได้หรือยังอ่ะได้เรียบร้อยแล้วไปต่อตับที่สองอ่ะช่างวัดระยะค่ะได้หรือยังจ๊ะยังไม่ได้จ้ะยกขึ้นยกลงเหมือนเดิม จะต้องเท่ากันทั้งสองตับค่ะนิดนึงก็ไม่ได้ขาดเกินก็ไม่ได้จ้ะช่างของเราเนาะอ้าวทั้งสองตับเท่ากันหรือยังคะช่างฉับฉับเรียบร้อยแล้วมาทำการประกอบแผ่นรับน้ำหนักเข้าไปเลยจ้า โอเคค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะยกไปใส่ที่รถกันเนาะเดี๋ยวประกอบให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วก็ยกไปที่รถกันดีกว่าค่ะ อ่าเหมือนเดิมเลยจ้าใส่หูแหนบด้านหลังแล้วก็หูแหนบด้านหน้าค่ะขันให้แน่นๆเลย แจ้งก่อนนะคะร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์นะคะที่ร้านต่ายทำกับช่างสองคนเนาะเราไม่มีลูกน้องเจ้าก็ไม่มีสาขาด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทำงานให้ลูกค้าได้ทีละคันถ้าลูกค้ามาหลายคันต่อๆกันต้องขออภัยในการรอนานด้วยนะคะ โอเคค่ะ ประกอบเนี่ยเรียบร้อยแล้วเอาล้อมาใส่ให้เรียบร้อยเลยจ้าขันน็อตด้วยมือกันน็อตปีนเกลียวเหมือนเดิมเลยค่ะ เสร็จแล้วอัดต่อด้วยบล็อกลมให้แน่นๆเลยปะเอาแม่แรงขึ้นแม่แรงสามขาออกแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นทรงรถแล้วค่ะเอาช่างลงเลยจ้า อ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะทรงก็จะประมาณนี้เลยเมื่อสักครู่มาโด่งๆเลยนี่เรียบร้อยแล้วเหลือสามนิ้วสอดช่างค่ะยมยมให้เรียบร้อยให้มันเข้าที่เข้าทางน็อตจ้ะ เสร็จแล้วก็ทำงานปิดฝาท้ายกระบะเลยค่ะส่วนต่ายกำลังวัดปอนอยู่และช่างก็จะมาเดินมาทำการวัดระยะอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าตรงตามที่คุยกับลูกค้าไว้โอเค เรียบร้อยเป๊ะจะซ้ายขวาเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้ววัดปอนแล้วก็ส่งงานลูกค้าได้เลยขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโต อยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์ค่ะมีอะไรโทรมาได้เลยขอบพระคุณค่ะ